สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาอยู่กับคีย์บอร์ดไร้สายที่ผมซื้อมาใช้งานก็ประมาณ สามถึงสี่ เดือนแล้ว กับ Keychron K โฟร์ V ทู ตัวนี้ จุดเด่นที่ผมเลือกซื้อ Keychron K โฟร์ V ทู เนื่องจากว่าคีย์บอร์ดตัวเก่าผมที่ผมใช้เนี่ย คือ Apple Keyboard ครับ แล้ว Apple Keyboard ใช้มาประมาณ สาม ปีพังครับ ผมก็เลยเลือกหาคีย์บอร์ดที่มันมีขนาดที่เล็ก และมีปุ่มให้เราใช้งานครบเป็นไร้สายด้วย แล้วก็อยากได้ไฟ อาร์ จี บี ผมก็เลยมาจบกับเจ้า Keychron K โฟร์ V ทู ตรงนี้ Layout ทุกปุ่มที่เราเห็นเนี่ยชิดติดกันหมดเลย ไม่มีส่วนเว้นว่าง พื้นที่ทุกอย่างเขาใช้ได้ครบจริงๆ จัดเต็มจริงๆ แล้วก็ส่วนของปุ่มตัวเลข Numeric ต่างๆ มีให้เราใช้ครบเลย สำหรับใครที่กังวลว่าคีย์บอร์ดตัวนี้จะใช้งานได้เฉพาะบาง โอ เอส หรือเปล่า ก็ไม่ฮะ เพราะว่า Keychron K โฟร์ V ทู ตัวนี้สามารถใช้งานได้ทั้ง macOS WindowsOS LinuxOS ChromeOS หรือว่าจะเป็น Android ก็ได้เช่นกัน และปุ่ม Keycap ต่างๆของเขาก็สามารถมีให้เราเปลี่ยนได้ว่าเราจะใช้กับ Windows หรือว่าใช้กับ macOS นะฮะ สำหรับแบตเตอรี่ของ Keychron K โฟร์ V ทู มีแบตเตอรี่มาให้เราถึง สี่พัน มิลลิแอมป์คือถ้าเกิดใครที่ใช้งานโดยการไม่ใช้ไฟ อาร์ จี บี สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง สองร้อยสี่สิบ ชั่วโมง สองร้อยสี่สิบ ชั่วโมงนี่ก็คือวันหนึ่งตกใช้ประมาณ สิบ ชั่วโมงก็ถือว่าใช้ได้นานนะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ใช้แบบเปิด อาร์ จี บี นะครับ ตัวผมใช้มาเนี่ยก็เปิด อาร์ จี บี ใช้งานได้ไม่ถึง สอง อาทิตย์ ใช้งานวันละประมาณ หก ชั่วโมง สิบ ชั่วโมง ก็ชาร์จทีหนึ่ง และระยะเวลาที่เราชาร์จเจ้า Keychron K โฟร์ V ทู ตัวนี้ก็ใช้ระยะเวลาในการชาร์จนานถึง สาม ชั่วโมงเลย ทำให้เวลาที่เราจะชาร์จเจ้า Keychron K โฟร์ V ทู ตัวนี้เราก็สามารถเสียบ Type C ไปแล้วก็ใช้งานไปแล้วก็ชาร์จไปได้เช่นกันนะฮะ ซึ่งไฟ อาร์ จี บี ถ้าเกิดใครที่กังวลว่าไฟ อาร์ จี บี ปรับได้น้อย ไม่ใช่กับเจ้า Keychron K โฟร์ V ทู คือ Keychron K โฟร์ V ทู ตัวนี้ปรับไฟได้มากถึง สิบห้า รูปแบบเลย ใครชอบแนวไหนสามารถตั้งตามที่ตัวเองต้องการได้เช่นกันนะครับ ส่วนปุ่มที่ใช้งานใน Keychron K โฟร์ V ทู ตัวนี้เราสามารถเลือกสวิตช์ได้ทั้งหมด สาม แบบ คือ Red Switch Blue Switch แล้วก็ Brown Switch นะครับ ถ้าเกิดใครชอบแนวไหนก็เลือกซื้อแบบนั้นได้ ตัวผมเองใช้แบบสีแดง เพราะว่าเสียงของปุ่ม Red Switch เนี่ยมันก็ไม่ได้ดังจนเกินไป แล้วก็กดสนุกมือด้วย เวลาที่เราใช้งานทำงานเนอะ หรือว่าเราอยากได้อารมณ์เล่นเกม มันก็ยังเพียงพอต่อการใช้งานเล่นเกมแล้วและถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อ Red Switch มาแบบผมเนี่ย และอยากเปลี่ยนไปใช้เป็นสวิตช์ตัวอื่น ใช้เป็นน้ำเงิน ใช้เป็นน้ำตาลเงี้ย ก็สามารถเปลี่ยนด้วยตัวเองได้เช่นกันนะครับ ส่วนวัสดุเจ้า Keychron K โฟร์ V ทู ตัวนี้ เฟรมเครื่องเนี่ยมันเป็นอลูมิเนียมเกรดเดียวกับที่ใช้ผลิตเครื่องบินเลย และปุ่มที่เราใช้งานกดๆตรงนี้นะฮะ ก็ใช้วัสดุเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับ น้ำหนักของเจ้า Keychron K โฟร์ ตัวนี้ต้องบอกไว้เลยว่าใครที่คิดจะเอาไปใช้เดินทางทำงานเนี่ยอาจจะลำบากหน่อยสำหรับคนที่ต้องเดินทางแบบขึ้น บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที หรือว่าเดินนะฮะ เนื่องจากว่าน้ำหนักของเจ้า Keychron K โฟร์ V ทู ตัวนี้เกือบ หนึ่ง กิโลกรัมเลย คืออยู่ที่ประมาณ เก้า ร้อยสามสิบสาม กรัมนะครับ แนะนำว่าการเดินทางคนมีรถใส่พกไปด้วยมันก็สะดวก แต่ถ้าเกิดใส่กระเป๋าแล้วเดินเนี่ย สักพักอาจจะหนักหลังได้เช่นกันนะครับผม และในด้านการใช้งาน Keychron K โฟร์ V ทู ตัวนี้นะครับ ในการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เนี่ย เราสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์พร้อมกันได้ถึง สาม อุปกรณ์ และการใช้งานเวลาที่เราพิมพ์เนี่ยนะครับ องศาในการปรับในการวางเจ้า Keychron K โฟร์ V ทู ปรับได้แค่ สอง แบบเท่านั้น แบบแรกก็คือวางนอนทั่วไปอย่างนี้ หรือถ้าเกิดว่าเราอยากจะปรับให้มันเอียงขึ้นมาหน่อยนิดนึงเนี่ย เขาสามารถปรับได้จากเท้าด้านล่างเนี่ย โดยการปรับเท้าด้านล่างของเจ้า Keychron K โฟร์ V ทู ตัวนี้นะครับ มันก็จะเอียงขึ้นมา เก้า องศา ซึ่งระยะ เก้า องศาที่มันเอียงขึ้นมาในการใช้งานวางบนโต๊ะเนี่ย มันก็เป็นระยะที่เราสามารถพิมพ์งานได้อย่างสบายตัวมากขึ้นนะครับ จากเท่าที่ผมใช้งานมา สาม เดือน สี่ เดือนเนี่ย ยอมรับเลยว่ามันเล็กแล้วก็พิมพ์งานได้สะดวกเวลาที่เราปรับเอียงขึ้นมาอย่างนี้ และเวลาที่เราปรับเท้าด้านหลังเจ้าตัวนี้ขึ้นมา การวางไว้บนโต๊ะมันล็อกได้ดีไหมก็ล็อกได้ดีนะ เนื่องจากว่าเท้าตัวนี้มันก็ยึดใช่ไหม แล้วก็ด้านล่างของตัวคีย์บอร์ดตัวนี้เขาก็มียางสองฝั่งซ้ายขวาให้เราเลย ทำให้การยึดติดของตัวคีย์บอร์ดกับโต๊ะเราเนี่ยมันแนบสนิทกันเลย อันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะได้รับจากเจ้า Keychron K โฟร์ V ทู ตัวนี้นะครับ สำหรับคลิป Keychron K โฟร์ V ทู ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ใครมีอะไรสงสัย คอมเมนต์ใต้คลิปเราจะรีบไปตอบทันทีนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ